เอ่อสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นสืบเนื่องมาจากโครงการ OFOS ของทางรัฐบาลนะครับที่จัดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับก็จะมีงบประมาณงบประมาณในการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรเพื่อเข้ามาสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ละครซีรีส์สารคดีและแอนิเมชันปีที่แล้วก็จัดไปประมาณสี่โครงการที่เป็นค่ายนะครับแล้วก็มีห้าหลักสูตรออนไลน์ก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆปีนี้เราขยายไปแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ อย่างเต็มที่มากๆเลยอย่างน้องๆเข้ามาในค่ายแรกก็มาประมาณร้อยกว่าคนแหละเนาะแล้วก็ปีนี้เรามีค่ายมัธยมสิบสองค่ายแล้วก็ค่าย มหาลัยสิบห้าค่ายแล้วก็หลักสูตรอีกสามสิบหลักสูตรออนไลน์แล้วก็จะมี งาน พัฒนาศักยภาพของบุคลากรในวงการอีกโอ้หลายโครงการเลยที่กำลังจะตามมาในอนาคตซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าภาคของการ ของวงการเราอุตสาหกรรมเราเองเนี่ยค่อนข้างจะ อยากได้มีสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นมานานแล้วแล้วก็ตอนนี้ทางรัฐแล้วก็ร่วมมือกับเอกชนนะเป็นเจ้าภาพทำให้โอกาสเหล่านี้เข้าถึงทุกคนได้ก็คิดว่าก็เป็นที่มาของการแถลงในวันนี้นะครับว่าเราจะทำอะไรต่อไปในปีหน้าปีนี้ครับผม
จะมีความพิเศษอะไรเกิดขึ้นบ้างคะสำหรับการที่แบบว่าโครงการในครั้งนี้ทั้งในของมัธยมแล้วก็ระดับมัธยมศึกษาด้วย
คืออย่างแบบว่ามันของน้องๆมัธยมเราเรียกว่าค่าย Cinebridge เนาะซึ่งเราถือว่ามันเป็นสะพานเข้ามาสู่วงการและกันเราเล็งเห็นแล้วเราว่าแบบถ้าเราจะพัฒนาคนเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนเขายังอยู่ในอยู่ในแบบมัธยมอยู่อะเพราะเขาจะได้เลือกสายถูกว่าเขาอยากจะเรียนอะไรอะไรแบบนี้ซึ่งน้องๆก็จะได้เจอกับนักแสดงจริงผู้กำกับจริงที่เข้ามาสร้างแรงบันดาลใจให้เขาซึ่งทั้งสมาคมผู้กำกับแล้วก็สมาคมนักแสดงแล้วก็แล้วก็หน่วยงานหลายๆหน่วยเนี่ยพากันเนี่ยเดินทางไปหลายๆจังหวัดในทั่วประเทศเนี้ยเพื่อไปเจอกับน้องๆในในบ้านเขาเลยเนาะไม่ไม่ได้จัดแค่ในเมืองแล้วให้เขามาอะไรแบบนี้ครับก็รอติดตามได้ว่าจะเป็นที่ไหนส่วนค่ายของมหาลัยเนี่ยเราจัดค่ายขึ้นโดยมีมหาลัยกับ บริษัทต่างๆเนี่ยช่วยมาเป็น mentor ให้ละกันซึ่งเป็นค่ายที่จัดขึ้นตามบริบทของ ความความตามช่องของอุตสาหกรรมที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นหนังบันเทิงคดีสารคดีหนังทดลองหนัง ผีหนัง fantastic หนังแอคชั่นหนังเพลงเราจะมีทุกแนวให้น้องๆที่กำลังเรียนอยู่และจบเนี่ยหา track ของตัวเองให้เจอแล้วก็มาร่วมค่ายกับเราโดยที่ mentor ของเราก็จะมาคล้ายๆเป็นแมวมองและกันมาดูตามค่ายต่างๆแล้วก็ดึงน้องเข้าสู่วงการอย่างปีที่แล้วเราก็ได้เด็กกลุ่มหนึ่งจากมหาวิทยาลัยรังสิตที่กำลังพัฒนาโปรเจกต์ร่วมกับทางเราแล้วก็ทางสหมงคลอยู่ครับผม
ในส่วนของทางคุณหมอทางภาครัฐเองได้มีการให้การสนับสนุนยังไงบ้างคะสำหรับในครั้งนี้
คือภาพยนตร์เนี่ยเป็น อุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์เรือธง หนึ่งในสี่เรือธงที่เราได้ตั้งเอาไว้นะครับ คือนอกเหนือจากทางอาหารทางมวยไทย เรื่องเกี่ยวกับท่องเที่ยวและ festival แล้วเนี่ยก็คือภาพยนตร์ เราคิดว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีพลังมาก ดังนั้นการที่วันนี้มีการเริ่มต้นที่มีการฝึกอบรม ซึ่งเป็นเหมือนกับต้นน้ำของอุตสาหกรรมนี้เนี่ยจึงเป็นจุดที่สำคัญมาก แล้วผมต้องเรียนว่าชื่นชมในนามของรัฐบาลนะครับว่าคือทางภาคเอกชนมีการรวมกลุ่มกันอย่างเอาจริงเอาจัง ทั้งในส่วนของตัว คนที่เป็นผู้ประกอบอาชีพนี้ทางของหน่วยสถาบันการศึกษา แล้วก็ทางตัวภาคเอกชนขนาดทั้งเล็กกลางใหญ่นี้ที่เข้ามาร่วมกันนะครับนั้นทางภาครัฐทั้งรัฐบาลเองและกรมส่งเสริมวัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยมีความรู้สึกยินดีอย่างยิ่งว่าเราเริ่มต้นได้ดีมากแล้ว แล้วเราเชื่อว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์เนี่ยจะเติบใหญ่ต่อไป แล้วยิ่งถ้าหากมีนักรบทางวัฒนธรรมทางด้านเกี่ยวกับภาพยนตร์เยอะมากเท่าไหร่เนี่ยทางรัฐเองก็จะมีโอกาสที่จะสนับสนุนในรูปแบบอื่นๆอย่างเช่นที่เรามีการแก้ไขกฎหมาย หรือในกลางปีนี้เดือนมิถุนายนก็จะมีการจัดงาน Thailand Experience เกี่ยวกับพวกมีเดียเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยของภาพยนตร์ด้วยนะครับงั้นตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่จะทำให้กระแสของภาพยนตร์ในประเทศไทยเนี่ยจะตื่นตัวมากขึ้นที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างคุณประเดี่ยวพูดคือก่อนหน้านี้เราไม่เคยเห็นกระแสอย่างนี้เลย วันนี้กระแสเริ่มต้นแล้วแล้วจะเติบใหญ่มากยิ่งขึ้นอีกครับ
เป็นทางด้านของเอมกับคุณชายนะครับเป็นตัวแทนของสมาคมนักแสดงพูดถึงโครงการนี้หน่อยครับ
ครับอ๋อ คือจริงๆสิ่งที่เชื่ออย่างหนึ่งเลยครับผมส่วนตัวนะคือนอกจากว่านอกจากการทำงานในวิชาชีพของตัวเองให้ดีรักษาคุณภาพครับผมผมเชื่อในการ ถ่ายทอดองค์ความรู้และประสบการณ์มากๆครับผมมันเป็นความรับผิดชอบของคนในอุตสาหกรรมเหมือนกันซึ่งมันก็เลยเป็นเรื่องน่ายินดีมากที่วันนี้เราได้มาเราได้มาบอกทุกคนว่าเราจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะครับก็ทางสมาคมนักแสดงก็ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบหลักสูตรสองหลักสูตร e-learning ครับผมจากสามสิบหลักสูตรแล้วก็แต่ว่า เราจะชื่นใจมากกว่านี้ถ้าเกิดทุกคนติดตามด้วยแล้วก็เข้าร่วมอะครับ ถ้าถ้าเป็นไปได้มันก็คงจะ happy ครับก็หวังว่ามันจะเกิดขึ้นหวังว่าหวังว่าทุกคนจะได้รับอะไรกลับไปแล้วก็อยากให้ติดตามกันทุกค่ายทุกหลักสูตรเลยครับ
คุณชายอดัมมีอะไรจะเสริมไหมครับกับโครงการนี้ครับ
ครับก็อย่างที่ทุกๆท่านได้เรียนนะครับว่าโครงการ OFOS เป็นโครงการที่มีความสำคัญ เพราะว่าองค์ความรู้เนี่ยเป็นของที่ ใช้แล้วมีเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ได้ใช้แล้วมีวันหมด ดังนั้นมันเป็นศักยภาพที่สำคัญมากๆ ของการที่เราจะทำให้คนมีความรู้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้ในการที่จะสื่อสารนะครับ ซึ่งตอนนี้อุปสรรคสำคัญของเราก็คือการสื่อสารนี่แหละครับ วันนี้พี่ๆสื่อมวลชนมาอยู่ที่นี่นะครับ ส่วนสำคัญคือว่าโครงการต่างๆเหล่านี้ต้องไปถึงมือประชาชนนะครับ ตอนนี้ในแอปทางรัฐเรามี Curriculum ออนไลน์ทั้งหมด สามสิบสอง คอร์สนะครับที่สามารถเข้าเรียนได้ฟรีด้วยประชาชนทุกๆคนเข้าเรียนได้หมดเลยนะครับและจะมีการเข้าถึงในรูปแบบตั้งแต่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าเรียนได้ คนที่อยากพัฒนาตัวเองสามารถที่จะไป on ground ได้ คนที่ต้องการพัฒนาจะในศักยภาพมีอยู่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพก็สามารถรองรับให้เพิ่มวิชาชีพคุณวุฒิเพิ่มขึ้นไปได้ และต่อไปจะต้องมีมาตรฐานวิชาชีพผ่านสมาคมต่างๆ ที่เป็นสมาคมที่ทางทาง THACCA พยายามจะช่วย encourage หรือว่าผลักดันหรือสนับสนุนให้เกิดการจัดขึ้น สมาคมวิชาชีพ สมาคมผู้ประกอบการหน่วยงานต่างๆ นิติบุคคลต่างๆ ให้เกิดขึ้นมากๆ พยายามสนับสนุนให้เกิดองค์รวม และจากองค์รวมตรงนี้ ความรู้ของ OFOS จะต้องเข้าไปถึงตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำตั้งแต่คนไม่รู้ไปจนถึงคนที่มีความรู้มากที่สุด เราจะทำยังไงให้เขายกระดับตัวเองขึ้นได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่อยากจะให้ทุกๆคน รับทราบและรอติดตามนะครับ อย่าลืมติดตามเพจ THACCA ด้วยเพราะว่าเพจที่จะสื่อสารในเรื่องต่างๆนะครับ รวมถึงโหลดแอปทางรัฐด้วยนะครับ เพราะหลักสูตรต่างๆ ก็จะอยู่บนนั้นด้วยเช่นกันครับ ขอบคุณครับ
ขอเป็นตัวแทนครับฝากโครงการดีๆแบบนี้เลยครับ พี่ไม่เดียวก็ได้
คงต้องเป็นผมแล้วสินะ
ฝากฝากโครงการนี้เนี่ย
<laughs> ก็ ครับก็ฝากโครงการนี้ด้วยนะครับน้องๆที่กำลังดูอยู่ทางบ้านเนาะก็สามารถติดตามได้ในเพจของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม THACCA นะครับสมาคมผู้กำกับสมาคมนักแสดงทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงนี้เราจะพยายามกระจาย ข่าวสารเกี่ยวกับการมาร่วมค่ายของเรานะครับรวมถึงการเข้าถึงหลักสูตรการเรียนออนไลน์เนี่ยให้ได้เยอะที่สุดก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับผมแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับในในปีต่อๆไปหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับครับขอบคุณนะครับ